เราจะมาพาทุกคนไปสนามแอนฟิลด์กันค่ะ โดยการนั่งรถไฟไปเองนะคะ จากลอนดอนไปที่ลิเวอร์พูลค่ะ ไม่ง้อทัวร์ค่ะ สามารถไปได้ทุกคนค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้ว เริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนต้องเข้าเว็บนี้ค่ะ Avanti West Coast นะคะ เป็นเว็บของรถไฟที่นั่งจากลอนดอนไปลิเวอร์พูลนะคะ ตอนที่เรากดดูราคานะคะ คือเราจองล่วงหน้าแค่ 2 วันก่อนเดินทางค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าจองก่อนนานกว่านี้ ถ้าเรา plan เอาไว้ก่อนเนี่ย น่าจะถูกกว่านี้นะคะ ซึ่งดูแล้วก็ราคาเขาถูกสุดแล้วค่ะ เทียบจากเว็บตัวแทนอื่นๆนะคะ ถ้าจากลอนดอนนะคะ ก็คือจะเป็นสถานีลอนดอนยูสตันนะคะ แล้วเราก็กด going to ไป Liverpool Lime Street ค่ะ โดยเขาจะแบ่งออกเป็น 3 ระดับนะคะ คือจะเป็น Standard Premium แล้วก็ First Class ค่ะ โดย Standard นะคะ คือเราจะไม่ระบุที่นั่งนะคะ ขึ้นไปหาที่เอาเอง Premium นี่คือเราก็จะมีระบุที่นั่งค่ะ แล้วก็มีโต๊ะให้ด้วยนะคะ ของเรามีลูกเล็กไปใช่ไหมคะ เราก็เลยเลือกเป็น Premium ค่ะ แล้วเดี๋ยวจะมีในคลิปด้วยนะคะ จะได้ดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไงค่ะ นี่นะคะ เราก็กำลังนั่งรถเมล์นะคะ เพื่อที่จะไปลงที่สถานีลอนดอนยูสตันค่ะ ระหว่างทางก็เจอลอนดอนอายบิ๊กเบนด้วยนะคะ มาถึงสถานีแล้วนะคะ คนเยอะมาก แล้วก็จอใหญ่มากค่ะ สังเกตง่ายๆนะคะ เราหา Liverpool Lime Street นะคะ แล้วก็ Avanti สีฟ้านี่เห็นไหมคะ Preparing ส่วนสีเขียวนี่คือเขาจะกำลัง boarding นะคะ โดยเขาจะแสดงแพลตฟอร์มนะคะ ก่อนเวลาเดินทาง 15 นาทีค่ะ เราเลยมาเตรียมตุนเสบียงก่อนนะคะ เพื่อที่ไปทานบนรถไฟค่ะ แรกๆมาเหมือนจะงงนะคะ แต่ถ้าเกิดดูดีๆ เขาบอกชัดเคลียร์ทุกอย่างดีมากเลยค่ะ พอเขาแจ้งเวลาว่าลิเวอร์พูลเป็นแพลตฟอร์ม number 4 นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตรงมานี่นะคะ แล้วก็เกือบออกจะวิ่งเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขามีเวลาจริงๆ ก็คือแค่ 15 นาทีเองนะคะ
โชอยู่นี่ตามป๊าป๊านี่ลูก
ก่อนเข้านะคะ เขาจะมีให้สแกน QR code ตามเมลที่เขาแจ้งมาค่ะ พอเดินออกมานะคะ มองไปก็จะเจอค่ะ รถไฟของเราแล้วค่ะ Avanti West Coast นะคะ เขาจะมีกั้นรั้วเลยเห็นไหมคะ ช่องที่เราออกก็คือจะเป็นเฉพาะชานชาลาเหมือนที่ 4 กับ 5 เท่านั้น เพราะฉะนั้นดูดีๆก่อนออกนะคะ เหมือนว่ามันจะข้ามไปชานชาลาอื่นยากเหมือนกันนะคะ
เข้าไปเลย โชกี้เจ ใช่ไหม เจ โอ้ยเดินไกลมากค่ะ โอ้ยมีเวลา10 นาที เดินขึ้นไป
ตู้แรกๆคือจะเป็นเหมือน standard นะคะ พรีเมียมกับ First Class อยู่ลึกไปอีกค่ะ ก็วิ่งกันค่ะ
กดปุ่ม กดปุ่มเจ
ที่ตู้เขียน First Class แต่ความจริงที่เราจองมาคือเป็นพรีเมียมนะคะ เป็นไงคะ ดูสบายสุดๆ ตู้ก็ไม่เต็มด้วยนะคะ วันที่เราจองมาเนี่ยค่ะ มีแค่ครอบครัวเราแล้วก็มีนั่งอีกแค่คนเดียวเท่านั้นค่ะ
Standard Premium จ้า ไม่มีคนเลยเหรอดีจัง
ไปแล้ว
ป๊าเรามาแล้ว
ไม่มีประกาศอะไรเลย ถูกไหม ดูซิ ดูแมปเปล่า เงียบมากจริงๆค่ะ ถึงเวลาปุ๊บ ประตูปิด แล้วรถก็ออกเลยค่ะไม่มีประกาศใดๆทั้งสิ้น
แล้วเราไปห้า
แต่ว่าก็จะมีเหมือนเป็นตัวหนังสือวิ่งอะค่ะ อยู่ข้างหน้า แล้วก็เครื่องรถไฟวิ่งออกไปได้สักพักหนึ่งค่ะ ถึงจะมีเสียงคนประกาศนะคะว่าเรากำลังจะไปที่ไหน
คนอังกฤษจะมาแข่ง
นี่ค่ะ ผ่านสนามเวมบลีย์ด้วยค่ะ
คนอังกฤษมาแข่งเหรอ
ทีมชาติอังกฤษแข่งกับทีมชาติอื่นๆไง
ทีมชาติอังกฤษก็แข่งกับไทย
วิวข้างทางส่วนใหญ่นะคะ ก็คือจะเป็นทุ่งแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็เจอน้องแกะเยอะมากค่ะ
ใครเลย
ห้องน้ำบนรถไฟอ่ะดีมากเลยนะคะ
No, you got 16, I got
กว้างขวางใหญ่มากเลยค่ะ
40.
แต่ว่าพอดีไม่ได้ถ่ายค่ะ เพราะว่าหลังจากนี้ไปคือเมารถไฟแล้วค่ะ
No, 1, 2,
สรุปนะคะ การมาลิเวอร์พูลนะคะ เราสามารถมาเองได้ค่ะ สะดวกสบายมากค่ะ แล้วก็มีที่เก็บกระเป๋าด้วยนะคะ กระเป๋าใบเล็กๆที่น้ำหนักไม่เกิน 7 กิโลอะค่ะ
Again.
บนรถไฟไม่มีถังขยะนะคะ
No. Not like all here, like
ถ้าเราเตรียมถุง
there is no smooth.
พลาสติกมาสำหรับไว้เศษอาหารก็ดีค่ะ
How is it
จะมีพนักงานนะคะมาเดินเก็บ
Smooth thing?
ขยะน่าจะประมาณ สัก
They don't have a smooth thing in Minecraft.
45 นาทีหรือถึงชั่วโมงก่อนที่จะถึงอะค่ะ
Yeah. What is that smooth thing in Minecraft?
เราไว้เจอกัน อีกทีตอนลงที่
Bro, like,
ลิเวอร์พูลนะคะ
oh my god, is it not even